สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 26 เมษายน 2568 นะคะ FC ค่ะวันเสาร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอดินวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 25 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 25 หลุดมากกว่าเข้านะคะทุกคน ใจให้เด่น 3 และ 4 เวลาเข้าก็เข้าน่ากลัวทุกคนฮั่งเส็งวี เวลาหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ รอบเช้ามา 92075 เลขเด่นประจำวันก็หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะทุกคน รอบบ่ายจะให้เด่น 3 และ 2 มา 92709 เอาข้อคักให้เด่น 37 มา 27 พี่น้องเด่นมา 7 นะคะทุกคน เอาพี่น้องสิตามต่อหรือสิพอแค่นี้กันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องแล้วเด้อจ้าเด้อใจก็มีหน้าที่คำนวณให้เท่านั้นเด้อพี่น้อง ทุกคนวันที่ 26 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่น 6 และ 5 นะคะ รอบเช้า มาดูความน่าจะเป็น 62 26 67 76 69 96 60 06 66 63 36 56 65 55 52 25 57 75 50 05 58 85 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 2 ค่ะ 56 65 55 57 75 59 95 50 05 58 85 25 52 26 62 27 72 22 29 92 20 02 ค่ะ ประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ6552วันนี้เลข5เบิ้ลค่ะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้า FC ชอบเบิ้ล55ตามได้ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นก่อน6552 6226 56 65 55 52 25 5กับ2 56 65 55 25 52 26 62 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ค่ะ ทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข วันเสาร์นะคะอยู่ที่7กับ2เบิ้ลประจำวันคือ77และ22เลข7กับเลข2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า6และ5เด่นประจำวัน7และ2เป็น67 76 62 26ติดคู่ตัวเด่น62 26 5ค่ะ57 75 52 25ติดคู่ตัวเด่น52 25 5กับ2และ7กับ2เป็น57 75 52 25ติดคู่ตัวเด่น52 25นะคะ2ค่ะ27 72 22ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกคนมักคู่ใดอย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางนะคะหรือคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้องไม่เข้าไม่หลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าท่านชอบตัวเด่น นะคะทุกคนขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องว่า พี่น้องสิตามต่อหรือสิพอแค่นี้เนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 26 เมษายน 2568 นะคะ วัน เสาร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะทุกคนโชคโชคมันๆสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า